สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับ กลับมาพบกับสาระดีๆด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ เราพบกันทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ วันนี้เช่นกันนะครับ ต้องบอกสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องนวดไทยนะครับ ประเด็นวันนี้นะครับ นวดไทยเราไปโกอินเตอร์แล้วนะครับ แต่จะเป็นงานอะไรที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงกันนะครับ เรื่องนวดไทยอัตลักษณ์มรดกภูมิปัญญาไทยนะครับ ในงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ Osaka Kansai ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วิทยากรที่อยู่ข้างๆผมวันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านดรรัชนีจันเกตนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ สวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผอ.ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ สื่อต่างๆนะครับ มุ่งตรงไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับงาน
ค่ะ
World Expo สองพันยี่สิบห้า Osaka Kansai
ค่ะ
ก็ทราบมาว่าทางกรมการแพทย์แผนไทยนะครับ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนิทรรศการด้านการนวดไทยภายในงานนะครับต้องเรียนถามอย่างนี้ครับว่าทำไมต้องเป็นนวดไทยที่เราไปนำเสนอในงาน
ใช่ค่ะ
และมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรครับ
อืม ก็ ก็ขออนุญาตเล่าให้ทุกท่านฟังอะนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยตัวนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ โดย เอ่อ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ
ก็ได้มีดำริว่าได้เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาไทยการนวดไทยของเรา
อืม อืม
แล้วก็เรื่องสมุนไพรด้วยนะคะ ว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สามารถที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ในการที่จะผลักดันในเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพ
อืม
พอท่านได้มีนโยบายเหล่านี้ปุ๊บเนี่ย ท่านอธิบดีของเรานะคะ ท่านอธิบดีสมฤกษ์ก็ได้รับข้อสั่งการ แล้วก็มาดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนให้กับทีมกรมการแพทย์แผนไทยได้ดำเนินการ ในสองส่วนนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเราได้ไปจัดงานนิทรรศการที่เรียกว่านิทรรศการชั่วคราวนะคะ
ครับ อืม
ที่เกิดขึ้นที่โอซาก้าภายใต้ธีมนวดไทย Intangible Heritage แล้วก็ Thailand's Herbal Gift นะคะ
อืม
ตรงนี้ถือเป็นโอกาสในการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นเนาะ ทีนี้ความเป็นมาเป็นไปยังไง ในเมื่อโจทย์ว่าเราจะต้องไปนำเสนอในเรื่องของนิทรรศการชั่วคราวในช่วงของวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมายาวไปจนถึง
ครับ
หก พฤษภานะคะในช่วงนี้ที่เกิดขึ้น
อืม
เราก็เริ่มเฟ้นหา
อืม
ความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นไทยนวดไทย ซึ่งเป็นแบรนด์แบรนด์คำว่านวดไทยที่จะแทนมวยไทยเลยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในจุดนี้เองเนี่ยของ เอ่อ กรมการแพทย์แผนไทยโดยวิทยาลัยการนวดไทยก็ได้ คัดสรรแล้วก็เลือกเฟ้นสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์หรือมีทักษะสูง
ครับ
ในให้บริการการนวดทั่วๆไปนะคะ เปิด เปิดเลยค่ะ เปิดคัดเลือกแล้วก็คัดสรรเหล่านั้นขึ้นมา
ต้องเรียนถามครับผอว่าการคัดสรรเลือกเฟ้นเนี่ยเราคัดอย่างไรกับหมอนวดเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าหมอนวดเนี่ยมีเยอะมาก
อ๋อ เยอะมาก
และหมอนวดที่ดีๆฝีมือดีๆก็เยอะมากเช่นกันและการที่จะไปงานระดับประเทศระดับโลกขนาดนี้นะครับเรามีการคัดสรรเลือกเฟ้นยังไงครับที่เราจะเอาหมอกลุ่มนี้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยเรื่องการนวดไทยภายในงานครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เปิดเลยค่ะ ประกาศเปิดเลยว่าใครที่สนใจที่จะเข้าสู่กระบวนการการคัดเลือกของเรา
ครับ
ซึ่งเราก็จะมีกรรมการนะคะที่เป็นกรรมการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อืม
ทั้งในฝั่งของระดับอาชีพแล้วก็วิชาชีพของนวดไทยเนาะ กรรมการสามท่านทุกคนต้องผ่านกรรมการทั้งหมด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะมติต้องเป็นเอกฉันท์
โอ้โห ครับต้องบอกว่านอกจากมีฝีมือแล้วเขาก็ต้องมาคัดสรรกันอีก
ถูกค่ะ
นะครับเอาระดับแบบหัวกะทิเลย
ถูกค่ะ
ไปในงาน
ถูกพอได้หัวกะทิเสร็จท่านรัฐมนตรีจะทดสอบฝีมือนั่นเองด้วย
นะครับ โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าผ่านการการันตีนะครับจากระดับท่านรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทินด้วยตรงนี้ท่านอธิบดีอีกนะครับ
<laughs> ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะใช่ถ้า ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่ผ่านตรงนี้ที่ได้รับการคัดเลือก
ครับ
เพราะเราดูทั้งทักษะสูงที่เขามีบุคลิกภาพ
ครับ อืม
แล้วก็ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ
อื ม ครับ
นะคะ ดูในหลายๆส่วน แล้วเขาต้องเป็นเหมือนเป็น brand ambassador ในเรื่องของนวดไทยให้กับประเทศไทยด้วย
อืม โอ้โฮฟังแค่นี้เรานึกออกงานนี้เนี่ยเราแบบไม่ได้ว่าเอาใครไปก็ได้ต้องคัดสรรเป็นอย่างดีเลย
ถูกค่ะ
ครับแล้วไปในงานเนี่ยเขาจะให้บริการนวดอย่างไรบ้างครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเติมนิดนึงว่าพอหลังจากที่เราได้เจ็ดคนที่ถือว่าเราคัดสรรมาแล้ว
ครับ ครับผม อืม
เจ็ดคนนี้นะคะ ถูกพัฒนาบุคลิกภาพโดยเซนเซของประเทศญี่ปุ่น เพื่อที่จะอบรมให้เข้าใจวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเป็นอย่างไร
ครับผม อืม
ควรจะต้องนวดอย่างไร ให้ให้สาธิตอย่างไร
อืม
เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจความเป็นนวดไทย หรือ traditional Thai massage ของเรา
ครับ อือฮึ
ซึ่งเป็นแบรนด์ แบรนด์ แบรนด์ใหม่ของเรา
ครับ
นะคะ
ต้องเรียนถามอย่างนี้ครับผอว่าที่เขาไปให้บริการนวดในงานเนี่ยครับเขาให้บริการอย่างไรลักษณะการนวดเรานวดไปที่กลุ่มอาการอะไรอย่างไรบ้างครับตรงนี้
ค่ะ ทีนี้พอเราเข้าไปถึงในงาน
ครับ
ในงานเนี่ยบรรยากาศที่เราทำไว้เนี่ยก็คือ ห้า เซนต์
ครับ
มันจะมีทั้งใน พาวิเลียนนะคะ ซึ่งเป็นห้องประมาณ ยี่สิบเก้า ตารางเมตร
ครับผม
ถ้าเรานึกภาพเปิดม่านเข้าไป ข้างในก็จะมีในส่วนของเตียงที่เป็นเตียงสาธิต
อืม
แล้วก็มีเตียงที่เป็นในเรื่องของ เอ่อ นั่งนวดคอบ่าไหล่ อีกสี่
อื ม
อีก สี่ ที่นั่ง
ครับ อืม
แล้วก็มีมุมในเรื่องของการ เอ่อ วัดความดันเพื่อให้ประเมินทุกคนที่จะเข้าอะค่ะว่าจะต้องมี
ครับ
เอ่อ มีภาวะความดันโลหิตสูง เราก็จะไม่ เราก็จะไม่ให้การสาธิต
อันนี้เป็นความรู้นิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
การนวดที่ถูกต้องตามหลักของการแพทย์แผนไทยนะครับ
ค่ะ
เราจะต้องมีการวัดความดันตรงนี้
ใช่ค่ะดูแล
นะครับ เพื่อ เพื่ออะไรครับผอ. ในกรณีที่ว่าเราต้องวัดความดันก่อนนวดตรงนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวต้องนำเรียนว่าที่เราไปเนี่ยคือเป็นชุดสาธิตเนาะเป็นเรื่องของการสาธิตให้เห็นกระบวนการ
ครับ
การ เอ่อ ให้ผู้รับบริการได้ทราบว่าถ้าเข้ามาดูแลเรื่องของนวดไทยจริงๆเนี่ย
อืม
คุณต้องถูกประเมินอาการก่อน
อ๋อ
ถูกประเมินอาการก่อนค่ะ ว่าหนึ่งคุณจะต้องความดันไม่สูงนะไม่ได้มี
ครับผม
เอ่อ โรคเรื้อรัง
อืม
ที่เป็นอะไร คุณไม่ได้เป็นไข้หวัดอยู่เนาะเข้ามานวดใกล้ชิดขนาดนี้
อ๋อ
แล้วจะยังไง
ครับ ก็เหมือนกับซักอาการทั่วไปของการให้การรักษาตามศาสตร์การนวดไทย
ใช่เบื้องต้น ถูก ซึ่งคนซักอาการเนี้ยเราก็มีหมอแผนไทยไปด้วยที่ไปดูแลนะคะ
ครับ อื ม
ซึ่งประเมินเบื้องต้น หลังจากที่ประเมินเสร็จแล้วเขาก็จะนั่งรอ
อืม
แล้วก็เข้าสู่เรื่องของการสาธิต
ครับ
เอ่อ รายหนึ่งประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที
อืม สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีเขาก็คงจะรู้รสมือแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่รสมือน้ำหนักมือ
นะครับรสมือว่าการนวดไทยมีประโยชน์ยังไง
ถูก
ต้องบอกว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนักนะครับ ไม่แพ้กับคนไทยเลย
หนักมากค่ะ
นะครับ หนักมากเลยใช่ไหมครับผอ.
แล้ว แล้วสิ่งที่เราพบกลายเป็นว่าคนที่เข้ามาเนี่ย โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งคนญี่ปุ่น คนยุโรปเนาะ
ครับ
หลายๆประเทศที่เข้ามาเนี่ย ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น เป็นคนญี่ปุ่น
อืม
ก็ที่เหลือก็คือจะเป็นกลุ่มยุโรป แล้วก็ต่างประเทศบางคนยังมีคนไทยเลยเพราะว่าหลีกมาอยู่ประเทศไทยไม่ได้นวด
ครับ อ๋อ
ก็เลยมานวดที่นี่
มา อ๋อ ก็ถือโอกาสเลยนะครับในงานตรงนี้ต้องบอกว่าอาการคอบ่าไหล่ที่ว่าน้อง
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
ๆ เล่าให้ฟังอะนะครับ จะบอกว่าส่วนใหญ่ Office Syndrome เหมือนกับประเทศไทยเลย <chuckles>
แผ่นหลังเขาจะแข็งกว่าเราเยอะ
เหรอครับ?
ใช่ ก็คือพอจับปุ๊บเนี่ยแบบแผ่นหลังแข็ง แต่ก็คือบอก อ่า ในส่วนของคุณหมอทั้งหลายว่าที่ ที่ไปเนี่ยเราสาธิต เพื่อให้เขาเห็นว่าถ้าสมมติการ
ครับ
การดูแลผู้รับบริการเต็มสเกลที่ประเทศไทยเนี่ยมันประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ตัวนี้คือสาธิตให้เขาเห็นว่าแนวนวดที่จะต้องทำคืออะไร
ครับ อืม อ๋อ แต่ สิบ นาทีไงเขาคงรู้แล้วเนาะ
จะคงทราบ
ว่ารสมือของการนวดไทย
ใช่ เป็นอย่างไร
ลเป็นอย่างไรนะครับ
น้ำหนักลงแค่ไหน ซึ่งตรงนี้คุณหมอแต่ละท่านก็จะสามารถสื่อสาร
อืม ครับ
เป็นในส่วนของภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นได้
ครับเอาละครับ ผอ. ครับ ท่านผู้ชมคงอยากจะทราบนะครับว่า สิบ กว่าวันที่ผ่านมาถึงตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้อะนะครับ
ค่ะ
ต้องถามว่าที่เราเอาไปนิทรรศการไปจัด โดยเฉพาะเรื่องการนวดไทยตรงเนี้ย
อืม
การตอบรับแล้วกันนะครับ
อ๋อ
จากทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติที่มาร่วมในงานตรงนี้ มีผลเป็นยังไงบ้างครับ?
ทีนี้เดี๋ยวเติมนิดนึงว่าในส่วนของการนวดมันคือมี
ครับ
มีเรื่องของการสาธิตการนวดเพื่อให้เขารู้แนวนวดที่จะเกิดขึ้นเนาะ
ครับ อืม
อีกมุมนึงคือเราสอน เอ็กซ์ไซส์ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาต้องไป
อ๋อ
เอ็กซ์ไซส์ ในท่าต่างๆที่เขาเรียกว่าฤาษีดัดตน
ครับ อ๋อ เหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็ก็จะมีในส่วนของหมอ
อืม
จริงๆก่อนเข้าไปนวดเนี่ย คุณหมอจะ จะออกมายืน เอ็กซ์ไซส์ แต่ละท่าให้เขาเห็นก่อน
ครับผม
ถ้า ลดอาการเรื่องของคอบ่าไหล่ ใช้ท่าฤาษีดัดตนท่าไหน
อืม อ๋อ
ใช่ไหมคะ ยืดเหยียดยังไงนะคะ ก็คือจะ เอ็กซ์ไซส์ ประมาณ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
ครับ
แล้วหลังจากนั้นถึงได้เข้าไปสู่กระบวนการสาธิตการนวด
อ๋อ เหมือนกับแบบว่าวอร์มร่างกายก่อน
ถูกค่ะให้เขาเห็น
ใช่ไหมครับวอร์มร่างกายก่อน และฤาษีดัดตน อย่างเงี้ยครับ ต้องบอกว่าทางเราก็เอาไปสอนเขาเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะอันนั้นเป็นสอนใจ
อันนี้เขาก็จะรู้แล้วว่า เออ ถ้าเขามีอาการอย่างงี้อย่างที่บอ่กคอบ่าไหล่
ใช
Office Syndrome อะไรอย่างงี้ เขาจะต้องดูแลตัวเองเบื้องต้นอย่างไรนะครับโดยการใช้ฤาษีดัดตนตรงนี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ แล้วก็พอสอนเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีในส่วนของโปสการ์ดเล็ก ๆ ที่เป็นฤาษีดัดตนท่านั้น ๆ
ครับ
ให้ถ่ายรูปร่วมกัน แล้วเขาก็บางท่านก็ถือไปยืดเหยียดเองที่บ้าน เพราะจริง
อืม
ๆ ทุกคนสามารถ self care ได้หมด
ครับ
อ่า แต่ถ้าบางคนที่มองว่าอยากจะลองนวดน้ำมือนวดก็เข้าสู่กระบวนการ
โอ้ อันนี้ก็ถือว่า
เป็นแบบนั้น
อื้อฮือถือว่า
อืมซึ่ง ซึ่งเออ
เป็น เราถือว่า เอาอย่างงี้แล้วกัน ผมอยากจะถามตอนนี้เลย คนอยากจะรู้แล้วว่า
การตอบรับ
การตอบรับผอ.
การตอบรับใช่ไหม
ว่า เราไปจัดมา สิบ กว่าวัน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับ จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ
ใช่
สิบ กว่าวันแล้ว
สิบ กว่าวันก็ประมาณเข้าสู่อาทิตย์ที่สอง
สิบกว่าวันแล้ว อ่าเข้าสู่อาทิตย์ที่ สองแล้ว
ใช
สัปดาห์ที่สอง
่
นะครับ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่
การตอบรับของคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียน คนที่เข้ามาใช้บริการนวดไทย หรือก็ออกกำลังกายฤาษีดัดตน ในบูธของประเทศไทยโดยกรมการแพทย์แผนไทยตรงนี้
คือใน ในส่วนของ ของ เอ่อ การเข้ามาสัมผัสการนวด
ครับ
แล้วก็น้ำหนักมือของหมอเนี่ย เรามีการทำแบบสอบถาม
อืม
ให้เขาตอบว่าเขามีความพึงพอใจแค่ไหน ซึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนรู้สึก
อืม
รู้สึก feel good อะค่ะ รู้สึกดีมาก แล้วต้องบอกว่าการรู้สึกดีตรงนั้นเนี่ย บรรยากาศภายในห้องอะ มันจะเป็นบรรยากาศที่มีเสียงน้ำตก
อื
เสียงฝนตก
ม
เสียง
ครับ
นกร้อง เสียงระฆังซึ่งมันทำให้เขา
เออ
deep เข้าไปในเรื่องของบรรยากาศความเป็นไทย
ครับ
เพราะว่าในส่วนของโปรเจคเตอร์ทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันก็จะเล่าเรื่องราวของ ของ ของ เอ่อ ธรรมชาติของประเทศไทย
อืม โอ้โฮ อันนี้เหมือน
เขาก็เลย deep ลงไปซึ่งส่วนใหญ่
ทั้งนวดด้วย สัมผัสธรรมชาติเหมือนเหมือนกับแบบว่าธรรมชาติบำบัดไปด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็มีกลิ่น
เสียงกลิ่นรสต่าง
ใช
ๆ ตรง่นี้ด้วยใช่ไหมครับ?
เราเรามี สอง ส่วนด้วยนะคะ ใน Pavilion กับข้างนอกที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์
ครับ ครับผม
ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอยู่ด้านนอก ซึ่งลมจะแรงมากเนาะ
อืม
แต่ทุกคนที่เข้ามาบูธแห่งเนี้ยมีความประสงค์ เพราะว่าข้างในเนี่ยไม่พอ เขาจะออกมาข้างนอกด้วย
อืม
ก็จะต้องบริหารท่า เอ็กซ์ไซส์ ในขณะที่ลมแรงแบบนั้นก่อน
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ก่อนที่จะเข้ารับการไอ้เนี้ยค่ะ
อืม
สาธิตนวดข้างในเหมือนกัน
โอ้โฮ ฟังดูแล้วผมอยากไปเลยนะครับตรงนี้นะครับเออว่าโอกาสหน้าเนี่ย
เออสนุกมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสเราอยากจะได้ไปนะครับตรงนี้
ค่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการเปิดตลาดด้านการนวดไทยด้วย
ต้องเปิดแบรนด์คำว่านวดไทย
ใน เบิดแบรนด์ด้วยโอ้โฮนะครับ
ค่ะให้ ให้รู้ว่านวดไทยจริง ๆ เนี่ยทำยังไง
ครับโอ้ก็
มันเหมือนมวยไทย มวยไทยที่จะต้องไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
ทุกคนที่ผอ. เล่ามาส่วนใหญ่ก็ ถือว่าประทับใจเนาะกับการให้บริการตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะประทับใจ
เลยตรงนี้
แล้วก็คือหมายความว่าหลังจากที่เขาได้รับการดูแลเขาบอกต่อกันนะคนญี่ปุ่น <chuckles> เขาก็คนญี่ปุ่นจะมีความขยันมากเนาะแล้วตั้งใจรอฝนตกเขาก็ยืนกางร่มรอคิดดูแล้วกัน
ครับ <chuckles> อืม ครับ เพื่อที่จะมาใช้บริการ
ใช่ <chuckles>
ตรงนี้
ในฝั่งข้างข้างนอกแล้วก็ข้างใน
โอ้โฮ ต้องบอกว่าประทับใจเนาะแล้วเราก็ภูมิใจกับนวดไทยของเรา
ใช่ ถูก
นะครับ และที่สำคัญผอ.ครับ นอกจากนวดไทยภายในงานเมื่อกี้ผอ.ว่ามีงานที่แบบว่ามีผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ใช
เราไปโชว์ในงานด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
่ ใช่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Thailand Herbal Gift นะคะ ที่มันเป็นเป็นส่วนของชุดตัวผลิตภัณฑ์ที่เอ่อได้รับเอ่อเขาเรียกอะไรคะ
ครับ
รางวัลของกรมการแพทย์แผนไทย ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
ที่เป็นเอ่อ Herbal Product
อ้อ ได้รับรางวัลเกี่ยว
เป็นเป็นพรีเมียมเป็นระดับเกรดพรีเมียมใน
ครับอืม
สิบหก บริษัท
โอ้โฮ
นะคะซึ่งก็จัดเป็นในลักษณะของกล่องที่เรียกว่า เก้าดี ปีมะเส็ง
อืมเก้าเก้าดี
ใช่ไหมคะ
ที่แบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ เก้า ชนิด
ใช
ที่ทางก่รมคัดสรรมานะครับ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลผลิตภัณฑ์ เป็นเรื่องของเอ่อบำรุงสุขภาพอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ที่เกิดขึ้นในนั้น
อืม ต้องบอกเป็นระดับ Elite เลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่แบบระดับ
ใช่ใช่
Elite แล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับ
ใช่
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำยอดการตลาดได้ถือว่าอันดับต้นๆเลยตรงนี้
ได้สูง ได้สูงซึ่งซึ่งสิ่งที่ไทยเอาไปได้ก็จะเป็น gift set
ครับ
ขายไม่ได้นะคะแต่ว่าให้เขา
ครับ
test กลิ่นให้เขาสัมผัสแล้วก็สาธิตตรงนี้ก็มีคนสนใจเยอะมาก
อืมสาธิต นะครับ อืม
เป็นหลักหมื่นเลยนะคะ ก็คือในส่วนของ pavilion นะคะ
ครับผม
พื้นที่ของประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรเพราะฉะนั้นการตารางที่จะเข้ามาคือคนที่จะเข้ามาในแต่ละรอบเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ครับ
ที่จะเข้ามาเรียนรู้ทีละครั้งละ สิบ นาทีก็ปล่อยเข้ามาทีละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
อืม
หมุนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับก็เลยต้องมีจำกัดเวลาแต่ละคนเพื่อให้แบบว่าเขาได้ชมกันแบบว่าครบตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่มีพื้นที่เอ่อไม่แออัดกันมากนะคะ
ครับโอ้โฮ ต้องบอกว่าครั้งนี้เท่าที่ฟังดูนะครับ
ในการ
การตอบรับนะครับของคนที่เข้าชมงาน
อืม
โดยเฉพาะที่เข้ามาร่วมสาธิตทั้งฤาษีดัดตนนะครับ แล้วก็มาใช้บริการด้านนวดไทย รวมถึงมาชมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะครับ ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเราประทับใจเลย
เออเขาเขาก็รู้สึกประทับใจตัวตัวเราเองก็ใจฟูเนาะถือว่าได้แต่ละคนก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เขาได้เผยแพร่อัตลักษณ์ความเป็นไทยนวดไทยในเวทีโลกเลยนะคะ
ตรงนี้ นะครับ อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งแต่ละคนก็ก็มีความเก่งอยู่แล้วเนาะก็ทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจที่เขาเป็นตัวแทนประเทศไทย
ครับผม ผอ.ครับ อยากจะทราบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในฐานะที่ผอ.เป็นผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทย
อืม
แล้วก็ดูแลเป็นผอ.วิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทย
ค่ะ
อีกตำแหน่งตรงนี้ด้วยนะครับการขับเคลื่อนภารกิจด้านการนวดไทยในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ขณะนี้เรามีทิศทางต่อจากนี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะเอ่อจริงๆอย่างที่นำเรียนก่อนหน้าว่าเอ่อท่าน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านท่านให้ความสำคัญนะคะ
ครับ
กับเรื่องของการที่จะ คัดคัดคัดสรรหรือเลือกเฟ้นผู้ที่มีความ ชำนาญใช้คำว่าชำนาญหรือมีทักษะสูงนะคะมีทักษะสูงเนาะเฉพาะด้านทั้งทั้งเจ็ดด้านนี้ออกมาซึ่งท่านอธิบดีก็ได้มีดำริให้ให้ให้เร่งดำเนินการเราก็เลยคิดว่า
ครับผม
เราจะมีแผนซึ่ง จริงๆ เราอาจจะต้อง เพิ่มในเรื่องของตาราง การจัดการเรียนการสอนให้กับในส่วนของ
อืม
ผู้ที่สนใจที่จะอบรมเหล่านี้นะคะทั้งฝั่งของอาชีพซึ่งถ้าเราเข้าไปดูแล้วเนี่ยมีผู้สนใจซึ่งเราจะต่อยอดจากกรมสบสซึ่งเขามีบุคลากรที่อบรมหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงมาแล้วอยู่ในนั้นประมาณเป็นหลักแสนคน
ครับ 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 อืม
คนเหล่านั้นสามารถที่จะเข้ามาอบรมให้ที่วิทยาลัยของเรานะคะเพื่อที่จะเป็นผู้ที่มีความ
ครับ
ทักษะสูงเฉพาะด้านในเจ็ดด้านเหล่านี้ซึ่งหลักสูตรการอบรมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามวันนะคะ
อืม ครับผม ครับ
ซึ่งสามวันนี้ก็คืออบรมในเรื่องของตัวทฤษฎี
อืม
แล้วก็ต้องลงปฏิบัติด้วยในเรื่องของการเก็บเคสก็จะมีคุณครูที่ดูแลคอร์สเหล่านี้อยู่
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วเราคิดว่าเราจะจัดอบรมภายในสองเดือนนี้ให้ได้เป้าถึง สองหมื่น คนนะคะโดยกระจายทำร่วมกับในส่วนของเครือข่ายของกรมการแพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นศูนย์การแพทย์ต่างๆ
อืม อืม
หรือในส่วนของ เอ่อมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
ครับ อันนี้ต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกันเลย
ขับเคลื่อนพร้อมกัน
ตอนนี้กันเลยเพื่อที่จะผลักดันนะครับ โดยเฉพาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงที่ท่านผอ.บอกมาเมื่อกี้
ค่ะ
นะครับ ให้เขามีความเฉพาะ เจ็ด ด้านนะครับที่เรา
ใช่แล้ว
พูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ใช่ซึ่งซึ่งเป้าหมายคือท่านรัฐมนตรีมองว่าเขาเหล่านี้เนี่ยนอกจากมีทักษะสูงรายได้เขาก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย
อ๋อ
ซึ่งในส่วนนี้ก็ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับผู้ที่มีความรู้เนาะ
ครับ
ทักษะสูงเฉพาะด้านตรงนี้เพิ่มขึ้นไปอันนี้ก็เป็นโมเดลที่ที่ก็รับนโยบายมาแล้วต้องต้องขับเคลื่อนให้ได้ภายในสองเดือนนี้ค่ะ
ครับ ครับ เป้าตอนนี้ก็ สองหมื่น คนก่อนในเบื้องต้น
สองหมื่นคน
นะครับ เอานี้เราก็ต้องเอาใจช่วยนะครับ ทุกท่านที่มีอยากจะมาอบรมนะครับ ผ่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงมาแล้วนะครับ อยากมาเสริมทักษะนะครับ อยากจะมาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่ององค์ความรู้หรือว่าต่อยอดทางด้านรายได้นะครับเพื่อยึดอาชีพนวดในการประกอบวิชาชีพต่อไปนะครับ
ค่ะ
ก็ติดตามกันได้
ได้
ที่ทางด้านทางวิไลการนวดไทยแห่งประเทศไทยนะครับเราเปิดให้กับทุกท่านได้มา
ใช่ค่ะ
ฝึกอบรมนะครับ แล้วก็นำไปปฏิบัติต่อไปนะครับนะครับ ช่วงสุดท้ายครับ ท่านผอ.ครับ อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่รับชมเราอยู่ณขณะนี้ครับ เรียนเชิญเลยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะว่าตอนนี้เนี่ย ด้วย ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนาะมันก็คือการนวดไทยแห่ง นี่เป็นการนวดไทยนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยภาพลักษณ์ของการนวดไทยในหลายๆมิติก็อาจจะเบี่ยงเบนไปแต่ตอนนี้เนี่ยเรา รับนโยบายมาแล้วก็เป็นในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งของการนวดไทยที่เป็นเรื่องของ นวดที่เป็นเฉพาะทางจริงๆนะคะใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตนเองแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพด้วยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกทุกๆท่านนะคะว่านวดไทยของเราเนี่ยเป็นมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมของประเทศของเราเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างให้เกิดการยอมรับในภาพลักษณ์ที่เป็นนวดไทยจริงๆนะคะว่าเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยซึ่งตอนนี้ที่เราได้มีโอกาสไปนำเสนอที่โอซาก้าก็คือการสร้างความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยภายใต้แบรนด์นวดไทยของเรานะคะ
ครับเอาละครับวันนี้นะครับเราคงรู้จักเกี่ยวกับเรื่องนวดไทยอัตลักษณ์ไทยแล้วนะครับว่าเราขับเคลื่อนมาถึงไหนแล้วต่อยอดไประดับ
ค่ะ
ต่างประเทศแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ต่างประเทศและก็คนไทยให้การยอมรับนะครับในศาสตร์การนวดไทยวันนี้นะครับทางรายการต้องขอบคุณผอ.เป็นอย่างสูงนะครับหวังว่าโอกาสหน้านะครับจะมาให้ความรู้ดีๆนะครับกับทางรายการใหม่นะครับวันนี้นะครับท่านผอ.และก็ผมนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการ
ค่ะ
Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ